คุณภรรยาอยากขายที่ดินโดยลำพังโดยที่ไม่ต้องให้สามีมาเซ็นรับรู้ด้วยได้ไหมครับนะในทางปฏิบัติครับถ้าคุณจดทะเบียนสมรสแล้วอ่ะทางกรมที่ดินยังไงก็ต้องให้คู่สมรสมาให้ความยินยอม ระวังนะครับอย่าไปทำอะไรโดยพลการมันมีวิธีซิกแซกเท่าที่ผมทราบมาในบางที่แต่ไม่แนะนำเพราะอะไรในส่วนของการที่คุณขายและได้ทรัพย์สินมาส่วนนั้นเนี่ยกำลังส่งสัญญาณว่าไม่อยากให้ทางคู่สมรสรู้แล้วเงินตรงนั้นคือสินสมรสหรือเปล่า มีหลายกรณีครับถ้าทรัพย์สินนั้นได้มาหลังจากที่คุณจดทะเบียนสมรสมันจะเป็นสินสมรสแต่ถ้าทรัพย์สินนั้นซื้อมาจากเงินที่พ่อแม่ให้แล้วคุณไปซื้อที่ดินเหล่านั้นมาหลังจดทะเบียนสมรส ประเด็นนี้อาจจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเพราะงั้นความสำคัญกว่าการที่จะขายคือทรัพย์สินนั้นคือสินสมรสหรือสินตัวมันมีกรณีปะปนกันมากมาย ระวังมีแผนก่อนมีแผล ใครคิดว่าสาระเป็นประโยชน์ลองกดไลค์กดแชร์ส่งให้กับเพื่อนคุณที่กำลังต้องการความรู้เกี่ยวกับกฎหมายครอบครัวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยงมากมาย เล็งวางแผนเรื่องรักและทรัพย์สิน มีแผนก่อนมีแผล